จำกันได้ไหมเอ่ย คนนี้นะคะสักคิ้วเมื่อ สอง อาทิตย์ที่แล้วนะคะ สักคิ้วลายเส้นนะคะ Hairstroke หรือ Realistic นะคะ แล้วแต่จะเรียกเนาะ อันนี้เป็นตอนที่สักเสร็จใหม่ๆนะคะ ก็จะได้คิ้วที่สวยแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นเลย ลูกค้าชอบมาก ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตอนลอกกันสิ การที่เราจะดูว่างานสักเนี่ย สวยหรือไม่สวยที่แท้จริงแล้วก็จะต้องมาดูกันตอนลอกด้วยนะคะ ว่าสักเสร็จแล้วสวยเนี่ยลอกแล้วเป็นยังไง อันนี้แสงไม่พอนะคะ ในห้องค่อนข้างมืด เราก็
อืม
ถ่ายลำบากนะคะ ถ่ายเองก็จะเห็นว่าลอกนะคะ ก็แต่ว่า ยังไม่ได้เอาสะเก็ดออกคือติดคาอยู่เนาะ ครูพัดก็ช่วยลูกค้าในการที่ เอาสะเก็ดออกให้นะคะ ข้อดีของการสักคิ้ว Hairstroke นะคะ จะทำให้ได้คิ้วที่สวยเป็นธรรมชาตินะคะ ติดดีดูแลง่ายนะคะ โดนน้ำได้เลย แล้วก็ ส่วนใหญ่แล้วก็จะแทบจะไม่ต้องย้ำรอบสองเลย เพราะว่าอันเนี้ยเป็นรอบแรกนะคะ